สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้นะคะครูฟางมีสื่อการสอนน่าสนใจมาฝากเด็กๆค่ะ เป็นหน่วยการเรียนรู้เรารักประเทศไทยค่ะ เด็กๆพร้อมจะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมนะคะ ไปฟังเพลงชาติไทยกันก่อนเลยค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ก่อนอื่นนะคะครูฟางจะพาเด็กๆไปรู้จักธงชาติไทยกันก่อนเลยค่ะธงชาติไทยมีสามสีด้วยกันนะคะ สีแดงหมายถึงชาติค่ะ สีขาวหมายถึงศาสนาค่ะ และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นการแต่งกายนะคะ ชุดประจำชาติไทยก็คือชุดไทยนั่นเองค่ะดอกไม้ประจำชาติไทยก็คือดอกราชพฤกษ์หรือว่าดอกคูณนะคะ จะมีสีเหลืองอร่าม ซึ่งคือสีแห่งพระพุทธศาสนาและความรุ่งโรจน์ค่ะ สัตว์ประจำชาติไทยนะคะ เด็กๆก็คือช้างนั่นเองค่ะ ซึ่งช้างนะคะเป็นสัตว์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของเรามาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ และอาหารประจำชาติไทยก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยรับประทานกันไหมคะ ประเทศไทยของเรานะคะ มีมรดกทางวัฒนธรรมประจำชาติที่เป็นของตนเองมาเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ อย่างเช่น วัฒนธรรมการไหว้หรือสวัสดีนะคะ เราจะใช้เมื่อพบเจอกัน ก็จะทักทายกันด้วยการสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นประเพณีลอยกระทงนะคะ เป็นประเพณีของไทยมาตั้งแต่โบราณค่ะ เป็นการนำกระทงมาลอยน้ำเพื่อขอขมาพระแม่คงคาค่ะ ต่อไปก็คือประเพณีสงกรานต์นั่นเองค่ะ ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยมาแต่โบราณนะคะ ซึ่งจะมีการทำบุญรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ และมีการเล่นสาดน้ำกันค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ ขอเสนอคำว่า Thailand มีตัว T H A I L A N D อ่านว่า Thailand แปลว่าประเทศไทยนั่นเองค่ะ ศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ ครูฟางจะชวนเด็กๆประดิษฐ์ธงชาติไทยกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีกรรไกร ดินสอสี หลอดดูดน้ำ ใบงาน และกาวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำใบงานมาระบายสีธงชาติไทยให้สวยงามค่ะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยสีแดง สีขาว และสีน้ำเงินค่ะ แล้วนำกรรไกรมาตัดกระดาษรูปธงชาติไทยที่เราเตรียมไว้นะคะ โดยเว้นขอบด้านข้างไว้ค่ะ จากนั้นให้ทากาวบริเวณขอบด้านข้างนะคะ แล้วนำหลอดดูดน้ำที่เราเตรียมไว้แปะลงไปบนกระดาษค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เพียงแค่นี้เราก็จะได้รูปธงชาติไทยสวยๆกันแล้วนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ อย่าลืมทำใบงานทำกิจกรรม ส่งภาพสวยๆมาฝากคุณครูฟางด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ